ด้านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แจ้งชาวบ้านเตรียมความพร้อมตามแผนแต่ไม่ให้ตื่นตระหนกหากรุนแรงเมื่อใดอพยพได้ทันที
นางปวีณาสมฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านละเอาะหมู่ที่สี่ตำบลจีกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่ากรณีทหารพรานเหยียบกับระเบิดที่ปราสาทตาเมือนธมจนทำให้สูญเสียขาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นเกิดขึ้นระหว่างที่ชาวบ้านร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติร่วมพิธีเซ่นไหว้ศาลปู่ตาหมู่บ้านและบายศรีสู่ขวัญชาวบ้านหลังอพยพกลับเข้ามาในพื้นที่ได้ตรวจสอบแล้วเป็นข่าวจริงจึงแจ้งให้ลูกบ้านทราบข่าวให้เตรียมพร้อมแต่ไม่ให้ตื่นตระหนกเพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีกได้ให้มีการเตรียมการของตัวเองให้พร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์รุนแรงจะได้อพยพได้ทันที
คือเรามีอาหารการกินกันแล้ว แล้วให้เราอะเตรียมของใช้ที่จำเป็น เราอย่าบอกว่าจะไปพึ่งข้างหน้า เพราะว่าตอนนี้เราก็มีของเราส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ให้เตรียมตัวของตัวเองให้พร้อม
ผู้ใหญ่บ้านละออยังกล่าวอีกว่าจากประสบการณ์ในพื้นที่ไม่ใช่ระเบิดของไทยเราแน่เพราะไทยเราไม่เคยฝังระเบิดมั่นใจว่าเป็นระเบิดของกัมพูชาแน่นอนกฤษดาสุนทรสวทสุรินทร์รายงาน